ครับ คลิปนี้เราจะมาดู โรงงานน้ำตาลที่ตั้งอยู่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีริมแม่น้ำป่าสักที่เราว่าข้ามนี้คือ แม่น้ำป่าสักพูดง่ายๆว่าอยู่ ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อยู่ตำบลคำพรานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี นี่นะครับก็จะมีป้าย โรงงานน้ำตาลสระบุรีนะครับ ก็ตั้งมานานแล้วครับโรงงานน้ำตาลสระบุรีเนี่ยก็ รับอ้อยจาก จังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรีเป็นหลักนะครับก็ติดริมแม่น้ำนะครับ ชาวไร่อ้อยแถวนี้ก็จะรู้จักดีนะครับโรงงานน้ำตาลสระบุรีหรือโรงงานน้ำตาลวังม่วง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ช่วงหยุด หีบอ้อยแล้วครับ นี่เป็นท่อ ระบายน้ำเสียนะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมีบ่อบำบัดนะครับก็ ไม่มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแถวนี้ครับโรงงานน้ำตาลนี่ถึงแม้จะอยู่ใกล้แม่น้ำป่าสักก็ ไม่มีข่าวที่ว่าทิ้งน้ำลง แม่น้ำป่าสักทำให้ปลาตายไม่มีนะครับ กว้างใหญ่มากครับตรงนี้เวิร์กนี้ทั้งหมดของเขาแล้วครับ ก็มีตามปลูกสนปลูกอะไรนะครับ โรงงานใหญ่ครับ นี่เป็นบ่อบำบัดนะครับที่เราเห็นเนี่ยครับ นั่นเป็นบ่อบำบัด การจัดสวนจัดอะไรก็สวยงามครับมีโรงไฟฟ้าด้วยครับนี่โอ้ไม่ธรรมดาครับมีโรงไฟฟ้าด้วย นี่ครับทางเข้า ชื่อเต็มๆบริษัทไทยรุ่งเรืองพลังงานอ๋อตรงนี้เป็น โรงไฟฟ้าจากเอทานอล แล้วก็ทำเอทานอลด้วยครับ นี่ครับ กลุ่มไทยรุ่งเรือง เอาหมดแล้วครับ แล้วก็กลับรถ ตอนนี้ก็ปิดหีบแล้วครับ ก็ ส่งออกน้ำตาลทรายอย่างเดียวช่วงนี้ครับ ก็ครบนะครับ มีทั้ง เอทานอล มีทั้งโรงไฟฟ้านะครับ ของไทยรุ่งเรืองนี่ก็ เป็น โรงงานที่ มีความมั่นคงสูงเกษตรกร แถวพัฒนานิคมวังม่วงสระบุรี แถวนี้ก็ปลูกอ้อยเยอะครับ ก็ส่วนใหญ่จะส่งโรงงานไทยรุ่งเรืองที่ วังม่วงเป็นหลักนะครับ ตรงนี้โรงงานวังม่วงเป็นหลักนะครับ ก็ถือว่า จัดสถานที่ได้ดี ถนนไปเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าผู้บริหารหรือ พนักงานก็ชอบต้นไม้นะครับ ดู ต้นไม้เยอะมากนะครับ นี่ครับระบบบำบัดน้ำเสียคือท่อดำๆนี่แหละครับ ส่งดูดจากนั้นเข้าไปบ่อ มีบ่อบำบัด เพราะโรงงานน้ำตาลนะค่า ความสกปรกมันสูงนะครับ ถ้าปล่อยลงแม่น้ำเมื่อไหร่ก็ปลาตายทันที อันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าการจัดการที่ดีก็ช่วยได้นะครับ เรื่อง ปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อม โรงงานเดี๋ยวนี้ก็ต้อง เน้นเรื่องสิ่งนี้เป็นหลักนะครับ โรงงานน้ำตาลสระบุรีนะครับ โอเคนะครับสำหรับ รีวิวโรงงานน้ำตาลสระบุรีก็มีเพียงแค่นี้